มาเราจอดขอบคุณครับ
โอ้โห รักอย่างลูก
สวัสดีครับ Get Food ครับเร็วไปไหม
โอ้ยดูถูกวะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยรายได้ที่มันจะเข้ากระเป๋าเราจริงๆอ่ะเท่าไหร่
เอาจริงๆนะเดือนที่แล้วทำได้
One, two, three. Listen.
ช่อง StreetMeet เรามีคอนเทนต์ทุกอาทิตย์แล้วนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นคอนเทนต์บทความของช่องข่าวการเอาล้อเดียวมาทำอาชีพทำมาหากินเนี่ยหาได้ยากมากเลยนะสวัสดีครับฟิ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคือตรงนี้มันคือถิ่นถนนจันทน์
ล ครับ
ถิ่นถนนจันทน์ทุกคนจะรู้ว่าแถวเนี่ยของกินจะเยอะ นี่
เฮ้ยเสียงสวรรค์
งาน ส่งสาทรใต้นะโอเคผม
Rolling, let me offer my condolence. You don't know just how I'm doing. And the silence golden.
ไปส่งโรงพยาบาลเซนหลุย
ซอยลัดเลาะนี่สำคัญ
ใช่ใช่อย่างเงี้ยปกติแล้วรถธรรมดาก็ไม่มา
รายได้ที่มันจะเข้ากระเป๋าเราจริงๆอ่ะเท่าไหร่
ถ้าจอบเนี่ยน่าจะได้34 บาท อือฮึ
เน้นความขยันเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ก็คือในความขยันนั่นแหละสวัสดีครับ
จบไปแล้วหนึ่งจ็อบ
ใช่จบแล้วคือแรกๆอ่ะเวลาว่างเยอะแค่หาทำอะไรทำให้ตัวเองดูไม่ว่างอ่ะ
แล้ว
หลังๆแล้วแบบรายได้ก็โอ้ก็ได้ว่ะแล้วแม่งก็ได้เล่นล้อเดียวไปเรื่อยๆอ่ะ
คือได้แบบค่าขนมหรือว่าได้แบบเป็นเงินเดือนเลย
เฮ้ยเอาจริงๆนะแต่ไม่ได้โกหกนะเดือนที่แล้วทำได้14,000 บาทคือเราไม่ต้องเติมน้ำมันเราไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ
แล้วเคยไหมแบบไปไกลมากๆติดลมแล้วต้องนั่งแท็กซี่กลับ
เจอไปงานไกลๆเลยแล้วขี้เกียจไหลต่อหาจุดที่แม่งนั่งรถเมล์กลับชิวกลับมาสตาร์ทจุดตรงเนี้ยใหม่
เพื่อที่จะ
ก็จะ
กลับมารับในโซนที่เราอยากรับ
ในโซนที่ เราใช้ถนนร่วมกับรถยนต์เนาะ
ครับ
เราถูกกฎหมายเลยไหมมันก็ยังไม่ถูกอ่ะก็คือบางสิ่งบางอย่างเราเวลาเราจะเลี้ยวเวลาเราจะเบรกหรือจะอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้สัญญาณเขานิดนึงเขาจะได้รู้นะฮะ
หัน
มาเราจอด มาแล้วโอเคสวัสดีครับรอร้านทำ
ได้
อย่างงานนี้ก็800 เมตรมันก็ระยะอยู่ไม่เกิน2 กิโลไม่เกิน3 กิโลเนี่ย
สบายสบายไม่ต้อง
งานง่ายๆงานสบายๆอะไรเงี้ยเคยเจอนะแบบกลับมาร้านเดิมๆ
ไกล
2-3 รอบอะไรเงี้ย
อ่า
บางคนก็ถามว่าใช้เวลา ไหนเป็นเวลาพัก
อ่า
ก็คือเวลาอย่างเงี้ยแหละ
เออ
เวลามานั่งรออย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่
บางทีถ้าสมมติเราหิวข้าวเราหิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหาโอเคครับ
หมดเวลาพักแล้ว
เราก็ไปหาอะไรมานั่งกินรอเวลาอะไรอย่างเงี้ย เร็วไปไหม
เฮ้ยได้
ได้นะ
โอ้ยดูถูกวะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ความเร็วเครื่องของฟิลได้เท่าไหร่นะ
คือตามสเปคมันบอกว่าได้60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่หลักๆเราก็เลี้ยงอยู่ที่30
อืม
กิโลเมตร30 25อะไรเงี้ย
อืม
แล้วจังหวะเร่งอาจจะมีเยอะกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย สวัสดีครับ Get Food ครับ
ถือว่าผมได้มีส่วนร่วมนะ
ใช้เวลา10 นาที เสร็จแล้ว1ออเดอร์แล้ว
แต่สำหรับเทสลาเนี่ยสบาย
สบายสบาย
ของผมเนี่ยเมื่อกี้มันเตือนแบบร้องเตือนแล้วเพราะว่ามันได้สูงสุดแค่30
มันไปได้ อ๋อ
14 ดี
อ๋อในเวลาสมมติจะข้ามถนนยังไงบางทีก็ใช้รูปแบบลากนี่แหละ
อ่า
เพื่อความปลอดภัยไงอย่างช่วงเวลาหางานก็ขี่ช้าได้ยังไม่ทันได้นี่เลยมาแยะ
<laughs> โอ้ ผมหอบเลย
โอเคบ้านซูชิไข่หวาน
อันนี้เราต้องรอเหรอ
ไปเก็บไว้แดงสโลแกนของผมก็คือจะอยู่หน้านี่เสมออยู่หน้าทางม้าลายเสมอ
อ๋อเหรอ
นะฮะคนให้คนเขาเดินด้วยแล้วอย่าง
อ่า
เราจะได้ไม่ต้องไปเกะกะเขาด้วยตอนที่เวลารถออกตัวเงี้ยเราจะได้ออกตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยป่ะลอง
อ่า ไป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 ออก
ไปนี่
ไปไหนอ่ะอ้าว ฉีก
เข็นหน่อย
เข็นโอเค
แล้วก็เข็นหน่อยใกล้ร้านแล้วก็เลยเข็นหน่อยก็ได้ เหมือนเดิมเขาก็ทำทิ้งไว้ให้แล้ว ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมว่าถ้าอยากพักอ่ะ ผมต้องสั่ง อะไรสักอย่างในเกตอ่ะ เพื่อให้ฟิลกดรับผมจะได้พัก
แล้วก็จับให้มันดูให้มันอยู่ตั้งไว้ตลอดไง
โอ้โหรักอย่างลูก
ใช่ เอา
สวัสดีครับ
ไปเลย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  เล่นดิ
อะไรครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้เพิ่งเล่นได้เดือนเดียวเองค่ะ
เล่นได้เดือนเดียว
ค่ะ
อันนี้รู้จักเลยรุ่นน้อง นี่รุ่นน้องถ้าคลิปนี้ออกไปลูกค้าเห็นผมขอแวะแป๊บนึงนะครับ
ครับ แป๊บหนึ่งอันนี้รุ่นอะไรอ่ะตก
หนักมากใช่ไหม 16 โล
อันนี้ก็อตเวย์
อันนี้ MM5 Lite
M5
อ๋อ
MMC M5 Lite
โอ้โหแสดงว่าที่นี่นี่ Gotway ยึดไว้หมดแล้ววะเนี่ย เส้นนี้
แล้วอันนี้อะไรก็ Gotway เหรอคะ
นี่ Gotway Tesla ใช่
โอเคครับครับผมอบอุ่นมากแว็บเจอเพื่อนเฉยมันมีหลายคนที่ถามผมเหมือนกันนะว่าแบบ
โอเค คือ
4-5 พันมีไหมผมก็บอกไม่แนะนำเขาก็ไม่เข้าใจว่าไม่แนะนำคือยังไงอ่ะ
อืม อืม ใช่ใช่ อ่าฮะเริ่มจากแบตน้อยก่อนก็ได้อ่าฮะแต่ถ้าคุณชอบอ่ะคุณค่อยมาขยับทีหลังก็ได้มันก็มีกลุ่มชมรมนะ ลองเข้ามาจอยก่อนก็ได้ลองเข้ามาหาข้อมูลก่อนได้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออ่ะสวัสดีครับคุณลูกค้าครับ อย่างเมื่อกี้ก็ราคา262 บาทลูกค้าก็ให้ทิปมา8 บาท
โอ้ย
เราก็ไปหางานต่อ
กดปุ่มข้ามยัง
ใช่กดแล้ว มันไม่สามารถเร่งได้
นี่ข้อดีข้อดีเฮ้ย
โอเคนี่แหละอย่างอุบัติเหตุก็จะมีแบบอย่างเงี้ยสะดุดอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าตัวเราล้มไหมมันไม่ล้มหรอก
อ่า
เพราะว่าเราเล่นมานานเราก็จะรู้จังหวะว่า
เราจะเอาเครื่องอยู่
เราจะเอาเครื่องอยู่อ่ะคือยังไงเราก็เอาเครื่องอยู่แล้วอ่ะ
ไป
ข้อดีของล้อเดียว
ถ้าเป็นมอไซค์ก็ลำบากนะเอาจริง
คือคุณสามารถใช่คือคุณสามารถแบบลัดเลาะมาได้อ่ะ
ๆอันนี้คือของโปรดฟิวนี่ไม่เกี่ยวกับลูกค้านะ
ออเดอร์ ไม่เกี่ยวอันนี้มาทานเองพี่รอดไปดิ
16x ตอนผมไปแม่กำปองก็เจอ 16x
ที่ผมชอบ 16x กับ 18L
พี่โรจน์เล่นล้อเดียวรู้จักล้อเดียวเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
ยังไม่ถึงปีนะ
ว้า
ผมว่าครั้งแรกลงถนนนะเสียวที่สุดละ
ใช่
ต้องพยายามอย่าเร็วมากในถนนเพราะว่าทุกคนเขากลัวเรากลัวเราจะล้มสังเกตครับรถเวลาผ่านเราเนี่ยเขาจะชะลอ
ครับ ใช่
หรือไม่เขาจะต่อหลังเราอ่ะเขาไม่จะแซงเรานะ
ใช่
เพราะนั้นหน้าที่เราคือเราพยายามขับที่มัน safe ที่สุด หรือเราชิดซ้ายให้มากที่สุด
ครับ
ให้รถแซงเราไปเขารู้สึกว่าไม่น่ากลัว จะขี่ตามเขาใช่ไหม
เรา ใช่เราลองตามอีกสักจ็อบหนึ่งไหมพี่วิโรจน์ไปดูเขาหน่อยตอนนี้ข้างหลังเราก็มีพี่วิโรจน์ฮะ
ได้ได้
16x
Who told you? Who told you?
อ้าว
Who told you?
เจอชาวสกูตเตอร์ครับร้านส้มตำเป็นต่อชอบดูเป็นต่อกันเหรอครับพี่ ถ่ายรูป
ถ่ายรูปโอเค หมาถามว่ากลัวไหมเอาอย่างงี้มันไม่สนใจเราแต่ถ้าสมมติมันหนาว เราต้องเตรียมตัวแล้วโอเคป่ะเสร็จเรียบร้อย
แล้ว ครับพี่วิโรจน์โชคดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ไว้เดี๋ยวไปออกทริปกันครับพี่เครื่องนี้ฟิวต้องชาร์จแบตไหมวันหนึ่งเนี่ย
ชาร์จตอนกลางคืนทีเดียวเลยอย่างเครื่องตัวเก่าอ่ะมัน Emotion V8F อ่ะคือมันก็ดีนะความเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำหนักอะไรเงี้ยมันพกพาไปไหนมาไหนสะดวกแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวคือแบตมันน้อยไปหน่อยคือจริงๆแล้วสมมติใช้งานทั่วไปอ่ะแบตประมาณนั้นอ่ะก็โอเคนะแต่ว่าคือตอนเนี้ยเรานำเครื่องตอนนั้นอ่ะมาใช้งานมันก็เลยไม่เพียงพอกับเรามันก็เลยต้องมีจังหวะที่เราจะต้องกลับไปชาร์จอะไรเงี้ย
พอได้เทสลามาปั๊บนี่
ทั้งวัน
ไม่ต้องชาร์จเลย
ทั้งวันป้า
ไป
นี่พี่อยากแนะนำคนนี้
คนนี้
เขาเดินส่งนะ
พี่มุ่งมั่นกับการเดินมากเลยอ่ะเนี่ยพี่เขาก็เดินไม่หยุดจริงๆนะเพราะถ้าหยุดแล้วจะเสียเวลาอันนี้พี่ทำทั้งวันเลยป่ะครับหรือว่าเดินเฉพาะช่วงเย็น
ทำเสาร์อาทิตย์ค่ะ อันนี้ทำหลังเลิกงานค่ะ
อ๋ อถือว่าออกกำลังกายใช่ไหมครับได้เงินด้วย
19 กิโล 19 กิโลใช่
19ของผม13กว่าเองนะ
เดี๋ยวตอนนี้ฝนมันตกแล้วก็เราก็ต้องหาที่พักกันเนาะบางสิ่งบางอย่างก็ปลอดภัยไว้ก่อนหยุดได้หยุดพักได้พักฝนมันจะชอบตกตอนเย็นใช่ไหม
อืม
แล้วก็เราบังคับตัวเองได้ไหมว่าเราออกเช้ากว่าเดิมได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
มันอยู่ที่วินัยตัวเองมากกว่างานพวกเนี้ยเอาง่ายๆคือคุณอยากได้เงินเยอะเงินน้อยมันอยู่ที่วินัย
อืม
คุณใช้เวลากับงานเยอะขนาดไหนอ่ะงานมันก็จะได้เยอะแต่ถ้าสมมติแม่งต้องติดฝนกลางทางอ่ะเราก็ถือโอกาสพัก
อืม พัก
ไปในตัวก็บางทีก็ ถ้าสมมติไม่มีเก้าอี้นั่งก็นั่งพื้นนั่งเลย ก็ชิวๆไปเลยอะไรเงี้ยเราอย่าไปซีเรียสว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ฝนไม่หยุดวะเมื่อไหร่จะได้ไปต่อวะ
อ่า
คือมันตกก็คือตกอ่ะ
อ่า
มันจะทำอะไรได้อ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้เคยนะเคยไปรับของเรียบร้อยแล้ว
อ่า
กำลังจะออกจากร้านฝนตก แล้วเมนูนั้นอ่ะมันคือเมนูน้ำทำไงอ่ะบ้านลูกค้าอยู่ห่างจากร้านประมาณ800 เมตรต้องขอร่มร้านอ่ะแล้วผมเดินไปส่งอ่ะ
คือด้วยระยะมันเดินไหว
มันเดินไหวแล้วก็
สปิริตของการส่งอาหารมันมาด้วย
ใช่คือกว่าจะไปถึงเขาเนี่ยถ้าเหมือนเรารอใช่ป่ะน้ำแข็งละลายปุ๊บเขาก็ไม่อยากกินแล้วป่ะ
นั่นน่ะสิเราก็ใจเขาใจเราอันนี้คือสิ่งที่เราน่าจะ
เออ เออ
worry ที่สุดเลยปะ
เออใช่ใช่แล้วก็ไปส่งเขารอบนั้นได้ทิปมา40 บาทมั้ง
อืม
คือค่าของมัน60พอให้มา100เขาบอกว่าไม่ต้องทอน
ไม่ต้องทอน โอ้โห
อุตส่าห์ตากฝนมาส่งอะไรเงี้ยส่งเสร็จเขาก็ยังไม่ให้เรากลับนะเขาบอกว่าหลบฝนก่อนเราค่อยกลับอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็
เอามานั่งเล่นเกมบ้านพี่ก่อนอาบน้องอาบน้ำเลย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นเขาก็รออยู่หน้าบ้านนั่นแหละแต่ว่าเราก็ห่วงเครื่องเราไงเราก็ฝากไว้ที่ใครก็ไม่รู้
อ๋อเพราะว่าเอาล่มไปแลกกับเครื่องไว้
ใช่อย่าไปดูถูกอาชีพว่าอาชีพคนส่งอาหารแม่งจนว่ะ
เออ
แม่งไม่มีอะไรทำหรออะไรเงี้ยต้องมาส่งอาหารเงี้ย
เออ
มันคืออาชีพอิสระ
อ่า
ที่ทุกคนสามารถทำได้ ถ้าวันหนึ่งที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่อยากทำแล้วว่ะแสดงว่าคุณไม่ถูกกับงานนั้นแล้ว
อ่า ก่อนหน้านี้ฟิลทำอะไรมีความสุขไหมทำไมถึงมาทำอันนี้อ่ะ
คือจริงๆอ่ะคือผมอ่ะเปิดขายของที่จตุจักรขายแค่เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันธรรมดา4 วันอ่ะจันทร์หนึ่งพลาดอ่ะนั่งว่างว่างปุ๊บก็ทำอะไรวะ
อืม
คือปล่อยชีวิตให้ตัวเองว่างอ่ะ2 ปีโดยไม่ทำอะไรเลยมันก็คือหาเงินแค่3 วันอ่ะ แล้วก็ใช้เงิน4 วันทิ้งเวลาเปล่าๆเสียเวลาเปล่าๆไป2 ปี บางคนก็แนะนำทำไมมึงไม่ไปหาที่เปิดเหรอวะ
อ่า
การไปหาที่เปิดที่อื่นที่ไม่ใช่แหล่งที่แบบน่าจะขายได้อะเคยไปเปิดนะ
อ่า
ขาดทุนคือเราไม่มีมอไซค์นะ
อืม
คือเราเอาของที่เรามีอยู่อะ มาใช้งานทุกเย็นตอนเนี้ยทุกเย็นฝนจะตกอะ คุณก็ออกให้มันเร็วขึ้นคุณทำได้ไหมอะถ้าคุณทำได้งานมันก็ไม่หายหรอกงานมันก็จะ
อ่า
stable ที่เดิมเดิมๆอย่างเงี้ยใช่
โอ้ยไปเถอะหนีเถอะไม่ไหวแล้ว
โอเค
อันนี้เป็นเครื่องฟิลมอบหมายให้ผมแล้วกดเปิดรับงานก็นั่งไป
นั่งรอก่อนก็ได้
โอ้โหวะเอาวะ
โอ้
เฮ้ย
เอาเลย
0.9 กิโลรับงาน
จัดเลย มันจะมีให้เราตัดสินใจ 20วิ
ทีละคนทีละคนเหรอ
ให้เราตัดสินใจ20วิคราวนี้คุยกับลูกค้านิดนึงลูกค้า
โอเค คุยกับลูกค้าเส้นบะหมี่บะหมี่เส้นบะหมี่ลูกค้าบอกเส้นบะหมี่โอเคครับเอาจริงๆ
เส้นบะหมี่นะโอเค ไป
detail มันเยอะมากเลยนะมือใหม่อย่างผมนี่โลกเลยอ่ะ
โอเคเอาบะหมี่เหลืองเนาะบะหมี่เหลืองครับ ได้ครับเดี๋ยวผมไปรับครับ
อ๋อมันมี detail ที่ลูกค้าไม่ได้แจ้งมาในใบสั่ง
ใช่ใช่บางทีลูกค้าบางทีก็ลืม
มาแจ้งทีหลังแล้วเราก็ต้องช่วยหน่อย
ใช่แล้วก็ต้อง
เดี๋ยวเขารอเดี๋ยวร้านไม่รู้ทำอะไรเดี๋ยวผมจะเป็นคนสั่งเองแล้วก็ยื่นให้กับลูกค้าเอง
ใช่
แต่ว่ารบกวนฟิลอะนำทางแค่นั้นเลยเพราะผมไม่ชิน
เรามาถึงร้านแล้ว
มาถึงร้าน
โอเค
โอเค คุณลูกค้าเดี๋ยวผมเช็คให้ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้ง
บะหมี่ ที่โทรมา
เป็นบะหมี่
ค่ะแล้วก็เกี๊ยวทอดนี่แล้วก็เป๊ปซี่จ้า
เกี๊ยวทอด เป๊ปซี่เล็กโอเคครบ
เรียบร้อย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเหรอโอเค
กดกำลังไปส่ง
กำลังไปส่งกำลังไปส่ง
แล้วกดเองเลย โอเคโอเคป้า
อันนี้คือถึงแล้วเหรอครับ อ๋อ โอเค100 บาทครับผมมันมือใหม่อะไม่เตรียมเงินทอน400ครับลูกค้าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครั บมันจะเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว
โอเค สรุปวันนี้ครับผมได้มาหนึ่งจ็อบช่วยฟิลห่รือว่าช่วยหรือไม่ช่วยก็ไม่รู้
ใช ช่วยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
อยู่ในเมืองแบบแออัดแออัดอะถ้าเกิดเราใช้รถไฟฟ้ามันก็คล่องตัวไปอีกแบบนะ
ใช่ใช่มันก็ลดมลพิษด้วยนะฮะแล้วก็ ไปไหนมาไหนใกล้ๆอย่างเงี้ยเออก็ใช้ให้มันมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างที่ฟิลบอกก็ได้ครับ
อือฮึ
ลองซื้อจากมือสอง
ใช่เราซื้อมาจากมือสองแล้วก็ลองหา ใครสักคนเป็นที่ปรึกษาถ้าสมมติเจอกลุ่มไหนเนี่ยก็ลองเข้าไปสอบถามกลุ่มนั้นก็ได้
นะผมเชื่อว่าคนเล่นล้อเดียวเนี่ยทัศนคติเดียวกันหมดคืออยากมีเพื่อน
อืม ใช่
อยากให้ทุกคนหันมาเล่นกันนั่นแหละเข้าใจเลย
อือฮึ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วีด้วย
ขอบคุณพี่วีพี่วีคือ
ใช่พี่วีก็คือเป็นตัวแทนจำหน่าย Gotway เขาให้เครื่องตัวเนี้ยเครื่องตัวเทสลาคือจริงๆแล้วคือผมสั่งไปแล้วแหละแต่ว่าของยังไม่มา พี่วีเขาก็เลยให้ผมเอาตัวเนี้ยมาใช้เลขไมล์มันก็ประมาณ900แต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะพี่ผมขอโทษด้วยพี่
ก็ใช้ไปเยอะอยู่เขาเรียกว่าช่วงโควิดมันก็ต้องใช้กันบ้างทำมาหากินนะพี่นะ
อ่าฮะโอเค
วันนี้ลาอย่างเป็นทางการอีกทีขอบคุณฟิลมากนะครับ
ได้ครับผมโอเค
ได้ความรู้เรื่องของการใช้ล้อเดียวแล้วก็ได้เจอมิตรภาพในซอยถนนจันทน์จากฟิล
ได้ ครับยินดียินดี
คือ จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะไปล้อเดียวคิดว่าจะไปเหงาๆไม่เคยเหงาเลยสักคลิป
ใช่ใช่
เจอเพื่อนตลอด
เจอตลอดอะ
เป็นกำลังใจนะครับขอให้ขับล้อเดียวปลอดภัยหัวเข่าไม่มีเจ็บ
โอเคครับผม